Toyota vigo สี่ประตูนะครับ เป็นเครื่องยนต์ VN แล้วนะครับ ปีห้าเอ่อปี สองพันสิบ จด สองพันสิบเอ็ด ปี ห้าสี่ นะครับ คันนี้สวยรถบ้านมือเดียวครับ มือเดียวป้ายแดงเลย เดี๋ยวเขาจะทำความสะอาดเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับ มีร่องรอยนะเราจะได้ขัดสีอีกทีนึงนะครับ ภายในถือว่าสวยนะครับ ไม่มีโทรม ไม่โทรมเลยนะครับคันนี้คือว่ายางดีทั้งสี่เส้นนะครับ พี่น้อง มีหมองใดเขาสิได้เฮ็ดสีแน่นะครับท้ายเดิมพร้อมนะ ผมมีตรงท้ายนี่ครับนิดนึงนะ จะได้ทำสีนะครับ แล้วก็มีริ้วรอยตรงนี้นิดนึงนะครับ ดังนั้นก็บางๆเดิมๆนะครับ เดี๋ยวจะขัดสีนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวขัดสีออกให้ บางๆครับ เดี๋ยวขัดสีพร้อมนะครับ ยางก็ดีทั้งสี่เส้นเป็นเครื่อง VN turbo นะครับร้อยสี่สี่แรงม้า นะครับ ตรงไหนอีกมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวพี่น้อง ฮักกะเอาไว้นะครับ มัน อึ๊บหน้าตาเดิมไหมนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับ แก้มซ้ายแก้มแก้มขวาบ่มีนะ ไม่มีรอยขยับน็อตนะครับ อาร์ แอล อยู่ครบนะครับ เออกัน กันชนหน้าคานหน้านะครับ หมายเลขสีน้ำยาหล่อเย็นสวยๆน้ำมันเบรกใสๆสวยๆนะครับคันนี้ผมบอกเลยเครื่องดี คัสซีสวยนะครับ เดี๋ยวเขาจะพ่นเก็บกันสนิม คัสซี่ให้พร้อมนะครับ ราคาคันนี้กับบ่แพงนะครับ พี่น้อง ราคาไม่แพงไม่แรงเลยนะครับสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพันคุณได้คุ้มรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับพี่น้อง เอาหาแบบนี้นะครับจะไปใส่เนาะแล้วมีตำหนินิดนึงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้บ่มีความมีหงายตีลังกาแน่นอน เดี๋ยวรอชมตอนที่มันลื้อมาล่างว่ามันเป็นในภายใน นะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้องซื้อไปใส่บ่แม่นซื้อไปซ้อม